สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่มีหัวข้อชื่อว่า ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ หนึ่งถ้วย ราชาถือไม้ 5 ดาบ 1 ดาบ 4 ดาบ ราชาถือถ้วย 6 ดาบ ราชาถือเหรียญ แล้วก็ The Fool นะคะ 7 ถ้วย ความสัมพันธ์ดูสถานการณ์ตึงเครียดมากเลยนะคะ เหมือนอยู่ไกลกันด้วยนะ อาจจะต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือว่าเป็นคนทางไกลอย่างเดียวก็ได้นะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีลักษณะที่ ความต้องการในความสัมพันธ์น่ะ คนละทิศคนละทางนะคะ หนึ่งคนในเนี้ยต้องการความมั่นคง ต้องการความชัดเจน ต้องการความจริงจัง แต่ว่าอีกคนนึงนะคะ ยังอยากที่จะอิสระ พอไพ่ของ The Fool อะค่ะ ขึ้นมา เราขึ้นมาคู่กับราชาถือเหรียญในด้านที่ดื้อ ในด้านที่ยังต้องการ ความสุขส่วนตัวนะคะ ยังให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่องเลย แต่ยกเว้นความสัมพันธ์เรื่องของความรัก ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่ แต่ว่าหนึ่งคนในนี้นะ อย่างที่บีพูดไปแล้วว่าเป็นคนที่ต้องการความรักที่จริงจังนะคะ เป็นคนต้องการความรักที่แบบตั้งใจที่จะรักกันจริงๆอะ แล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าสถานการณ์นะคะ มันมีการเงียบๆนะคะ มีบางอย่างที่รู้สึกเหมือนกับมีการเอาชนะกันจากคำพูดนะคะ มีการเอาชนะกันจากอารมณ์นะคะ แล้วทำให้การพูดคุยกันในตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้คุยกัน อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ มา1สัปดาห์แล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบนี้มา1เดือนแล้วก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ เหมือนจะปล่อยความสัมพันธ์ เหมือนจะหยุดความสัมพันธ์ นะคะ เหมือนกับมันไม่สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้อะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ แล้วเรามาเจอไพ่สี่ดาบอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไพ่สี่ดาบใบเนี้ย มันเหมือนกับคนที่กระทำความผิดในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เลือกที่จะไม่แก้ไขอะไร เลือกที่จะไม่ทำอะไร แต่เลือกที่จะลอยตัวอยู่เหนือปัญหา นั่นคือความเงียบ มันจึงได้เกิดคำถามตามหัวข้อเลยว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เพราะคุณเองอ่ะ บีว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะ จริงจังมากนะในความสัมพันธ์อ่ะ แต่ตัวของเขาเองนี่แหละที่ยังรักอิสระ แล้วคุณอาจจะถามอะไรเขาสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เพื่อให้เขาพูดถึงความชัดเจน แต่บีก็มองว่าตัวของเขาเองก็เลือกที่จะไม่พูด หรือบางทีอาจจะ กลายเป็นประเด็นอื่นไปเลยแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะรู้สึกว่ามันยากที่จะไปกันต่อ แต่คุณน่ะก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังอยากที่จะไปล่ะในความสัมพันธ์นี้น่ะ เพราะคุณชอบเขาไปแล้วนะคะ คุณรู้สึกดีกับเขาไปแล้ว คุณไม่ได้คิดว่าทุกอย่างมันจะต้องยุติ แต่คุณคิดว่ามันจะต้องมีอะไรดีขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณคิดในมุมของคุณนะ แต่ในฝั่งของเขานะ บีบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดนั่นคือการที่เขาเองก็เรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ ยังต้องการที่จะสนุก ยังต้องการที่จะเดินทาง ยังต้องการที่จะผจญภัยในชีวิตของตัวเอง เพราะดูแล้วเนี่ย เขาน่าจะทำงานที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ หรือไม่คนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะเป็นคุณก็ได้ พลังงานตรงนี้อ่ะมันสลับกันได้นะ แต่เหมือนกับพลังงานของคนรักอิสระน่ะ บีว่าเป็นเขา พอตอนแรกน่ะมันเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เข้ามาเติมเต็มให้กันละกัน คุณอาจจะคุยกันมาได้1เดือน1ปี หรืออาจจะ4เดือน5เดือน นี่คือระยะเวลาที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่นะ หรืออาจจะคุยกันมา4ปี5ปีแล้วนะคะ หรือว่า7ปีแล้วแบบนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ขยับไปไหนเลย มันมีแต่ความรู้สึกที่มันมีแต่คำถามในใจนะอันนี้คือในส่วนของเรื่องราวนะคะ ที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ตรงนี้ ธาตุลมนะคะ เด่นว่าธาตุลมมี4ใบ รองลงมาก็จะเป็นธาตุน้ำ เพราะธาตุน้ำมี3นะคะ แล้วก็เป็นธาตุไฟกับธาตุดิน เพราะมีอย่างละ1ใบนะ ยังไม่มีราศีเจาะจงนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เปิดตอนท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าตอนนี้เขาคนนี้นะคะ คิดถึงคุณไหม 5ใบนะคะ ราชาถือถ้วย 2ดาบ The Tower 3ถ้วย ก็ The Magician ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาก็มีความคิดถึงให้กับคุณนะ แต่มันน้อยค่ะ น้อยกว่าที่คุณคิดถึงเขาอะ เพราะอะไร ใบแรกเนี่ยค่ะ ขึ้นมาเป็นราชาถือถ้วยเนี่ย เราเป็นราชาถือถ้วยในด้านนี้นะ เราขึ้นมาคู่กับ2ดาบอะ บีอยากจะบอกว่าตัวของเขาเองอะยังไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเลยว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง เพราะตัวของเขาอะค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเขาคิดถึงคุณแล้วอยากจะมาหาคุณ หรืออยากจะติดต่อมา คือเขาติดต่อมา แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ต้องการ เขาอยากอิสระ เขาจะเงียบ เขาเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่ ความคิดถึงของเขามี แต่น้อยกว่าคุณมากๆ แล้วมันเหมือนกับ สิ่งที่ตัวของเขาคิดอะค่ะ นั่นคือการที่ เขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งจากคุณอะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เขาอาจต้องการที่พึ่งทางใจ หรือบางคน support เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ หรือเรื่องอื่นๆ มันได้หมดทุกเรื่องเลยนะ เขาก็จะนึกถึงคุณ เขาก็จะคิดถึงคุณ แล้วเขาก็จะติดต่อมาหาคุณแบบกระทันหัน คือต้องบอกว่าเขาจะคิดถึงคุณตอนที่เขาอะ ลำบาก หรือตอนที่เขาเจอปัญหา แล้วพอเขาได้อะไร ไปแล้วนะคะ เขาก็จะหายไป พอไพ่ The Magician ใบนี้มันบ่งบอกถึงความไม่จริงใจ บ่งบอกถึงความไม่จริงใจ บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ว่า คิดแค่ผลประโยชน์ของตัวเอง ซึ่งบีมองว่าเราใช้ไพ่2สำรับใช่ไหมคะ เราใช้สำรับเล็กในการเปิดสถานการณ์ แล้วสถานการณ์ก็ออกมาเป็นแบบนั้น ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าตัวของเขาเอง มองแค่ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก แต่มีคุณนะคะ มองความรัก ในความสัมพันธ์นำหน้า แล้วเรามาเปิดในความรู้สึกอะก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิม ว่าเขาก็มองความต้องการของตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเรานะคะ ความคิดถึงของเขาที่เขามีกับคุณ มันมีแต่น้อยกว่าที่คุณคิดถึงเขา เพิ่มอีกสัก5ใบ เดท 3เหรียญ 8ถ้วย อัศวินถือดาบ อัศวินถือไม้นะคะ 8เหรียญ เนี่ยค่ะ มันค่อนข้างชัดเจนนะว่า ความคิดถึงของเขาเนี่ยจะคิดถึงก็ต่อเมื่อเขามีปัญหา มีเรื่องไม่สบายใจเมื่อไหร่นี่แหละ จะนึกถึงคุณเลย เพราะคุณน่ะช่วยเขาได้นะคะ คุณสามารถที่จะช่วยเขาได้ คุณสามารถที่จะให้แนวทางเขาได้อะหรือคุณสามารถที่จะช่วยเขาแบบสบายใจได้แบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะคิดถึงคุณ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ บีก็มองว่า ทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ คุณรู้สึกอยู่เพียงฝ่ายเดียวมากๆ แต่ตัวของเขาเอง มีความรู้สึก แต่ก็ไม่ได้มากเท่าคุณจริงๆ เพราะบีอะเปิดไพ่เพื่อที่จะ clarify กับคุณอีกรอบนึงนะ แต่ไพ่ยังออกมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วถ้าเราถามว่า เขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังไหมในอนาคต สิ่งหนึ่งที่บีเห็นมันมีแค่เรื่องผลประโยชน์ค่ะ มีแค่เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของจิตใจ ที่คุณสามารถที่จะให้เขาได้ แต่เขาไม่ได้คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังกับคุณ เพราะ3เหรียญนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้น่ะ เขาไม่ได้คิดที่จะไปกับคุณนะคะ แบบ เป็นความมั่นคงจริงๆ แต่เขาแค่ต้องการบางอย่างจากคุณนะคะ เราไพ่เดทใบนี้มันก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าถ้าในตอนนี้นะความสัมพันธ์มันนิ่ง มันก็จะนิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่เขาจะกลับมาหาคุณก็ต่อเมื่อเขาต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วบีจึงมองว่า คนคนนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อความต้องการของตัวเองเป็นหลักอย่างเดียวจริงๆไม่ได้มีความจริงใจให้กับคุณเลย มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่คุณน่ะให้กับเขาไปมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวบีเปิดเพิ่มให้ อีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะว่ายังไงอีก5ถ้วย5ดาบ9ดาบ คือความสัมพันธ์นี้นะบีก็มองว่าคุณถูกเขาทำลายใจมา นับครั้งไม่ถ้วนแล้วจริงๆนะ แต่คุณ มีความรู้สึกว่า คุณจริงใจกับเขาคุณให้ใจเขาเขาต้องให้ใจคุณ คุณทำเพื่อเขาเขาต้องเห็นคุณค่าและความดีของคุณ คุณคิดแบบนี้นะคะ แต่ สิ่งที่เขาทำ นั่นคือการเอาชนะ คุณลองสังเกตดูนะเวลาที่ คุณถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เวลาที่คุณถามเขาว่าเขาคิดถึงคุณไหม หรือ เวลาที่คุณต้องการกำลังใจอะ เขาอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่า เพราะบีอะมองว่า สภาวะของคุณในตอนนี้คือคุณคิดถึงเขามากแล้วคุณก็นอนไม่หลับด้วย เพราะเขาเงียบไปในตอนนี้ พอไพ่เขาบอกกับบีแบบนี้นะ เราเห็นไพ่ไปพร้อมๆกันนะแล้วคุณดูหน้าไพ่สิเห็นไหมเนี่ย คุณสามารถสังเกตได้เลยว่าเขาเป็นอย่างที่ไพ่บอกไปหรือเปล่าอะเวลาที่คุณถามว่าเขารู้สึกยังไงคิดถึงกันไหม เขาไม่ตอบนะบีว่าเป็นแบบนี้เขาเลี่ยง แล้วเวลามีปัญหาหรือว่างอนน้อยใจอะ คุณก็หายเองอะ เขาไม่ได้มีการง้อนะ ไม่ได้มีการง้อไม่ได้มีการขอโทษ แล้วเวลาที่เขากลับมาน่ะ เขาก็จะไม่เคยพูดเลยว่าเขาหายไปไหนหรือแม้กระทั่งถ้าคุณถามเขาว่าเขาหายไปไหนมา เขาก็จะเหมือนกับไม่ตอบแต่เขาจะพูดในเรื่องที่เขาแบบต้องการให้คุณช่วยอะค่ะ เนี่ยไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะ พลังงานของใครคะเนี่ยพลังงานคือ dark มากเลยนะเนี่ย มันเป็นพลังงานที่เศร้านะบีจึงพูดไปว่าพลังงานมัน dark มากๆเลยคือแบบมันมืดมากๆเลยอะค่ะ ถ้าคุณสงสัยอะไรอยู่นะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รู้ความจริงนะ ถ้าคุณสงสัยอะไรอยู่ ความจริงจะถูกเปิดเผยออกมา ในช่วง 3 วัน 7 วัน 3 สัปดาห์ 7 สัปดาห์ 3 เดือน 7 เดือน ระยะเวลาประมาณนี้นะคะ พอไพ่ให้เลข 3 กับเลข 7 นะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะกลับมารักตัวเองมากขึ้น หลังจากที่คุณรู้บางอย่างแล้ว หรือไม่บางทีคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ คุณจะรู้จะได้เห็นความจริงค่ะ แล้วคุณจะกลับมารักษาใจตัวเองแล้วกลับมาเข้มแข็ง แต่บีขอพูดนิดนึงนะว่าบีไม่ได้ยุให้เลิกกันนะ บีไม่ได้ยุให้เลิกกันนะ แต่ว่าพี่ไพ่อ่ะเขาออกมาเป็นแบบนี้ นั่นคือการที่พี่ไพ่อยากให้คุณแบบคิด วิเคราะห์ พิจารณา สิ่งที่คุณเจอในชีวิตจริงๆ ว่าเป็นอย่างที่ไพ่บอกไหม ว่าคุณรู้สึกแค่เพียงฝ่ายเดียว แล้วคุณจะมองเห็นความจริงค่ะไพ่เขาบอกแบบนี้นะ แล้วใจของคุณน่ะ มันจะกลับมาเป็นตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ บีอะจริงๆแล้วนะ ตั้งใจทำคลิปนี้นะ ให้ออกมาหวานเยิ้มนะเนี่ย ไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่พลังงานออกมาเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นพลังงานของใครบีก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วขอให้คุณกลับมาเป็นตัวเองอะค่ะ มาดูราศีนะ คนที่เกิดวันที่ 15 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 ราศีพฤษภหรือคนที่เกิดวันที่ 2 คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 20 คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 22 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ